สวัสดีครับ มาดูต่อข้อที่สาม ความรู้ทั่วไป สายประปราม สอบวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกเจ็ด อันนี้เป็นแนวข้อสอบเฉยๆนะ เป็นแค่แนวนะครับ เป็นแนวข้อสอบนะครับ ที่ลูกศิษย์อาจารย์สอบมาแล้วจำได้แล้วมาบอก อาจารย์ก็มาประมวลผล มาจัดพิมพ์ มาจัดเรียบเรียงใหม่ ด้วยอาจารย์ โอ๊ค โอภาสเองนะครับ ข้อที่สามนะครับ เขาบอกว่าขายพัดลมในราคานะครับ ขายพัดลมในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เขาขาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วเขาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาถามว่าเขาจะขายพัดลมในราคากี่บาทนะครับ นะ เดิมทีเนี่ยป้ายร้านเนี่ยเขาเดิมเนี่ยติดป้ายไว้ เดิมติดป้ายไว้นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่เขาขายไม่ได้ เขาขายไม่ได้ เขาจึงลดราคาให้นะ เขาลดให้เท่าไหร่ฮะ ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามอาจารย์มาเรื่อยๆ ตามอาจารย์มาเรื่อยๆนะครับ นะ น้องๆตามครูมาเรื่อยๆนะ ไอ้คำว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร ต้องมาตี ตีโจทย์ตัวนี้ ตีโจทย์ตัวนี้ ตีให้แตกครับ ตีโจทย์ให้แตกนะครับ ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเดิมมาติดป้ายไว้ หนึ่งร้อย นะครับ ขายจริง ขายแค่เท่าไหร่ ขาย เก้าสิบ บาท เดิมทีติดป้ายไว้ หนึ่งร้อย บาท ขาย เก้าสิบ บาท นะครับ ถ้าติดป้ายไว้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะ ถ้าติดป้าย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท จะขายกี่บาท ก็ เก้าสิบ หารร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ศูนย์ตัด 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 นะครับ ก็ได้เป็น หนึ่งสองห้า คูณกับเก้า เก้าห้าสี่ห้า ใส่ห้าทดสี่ เก้าสองสิบแปด ใช่ไหม ก็ได้ ยี่สิบสอง ทดสอง เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า บวกสองเป็น สิบเอ็ด จะขายในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท อันนี้ตอบข้อหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในข้อต่อไปนะครับ โอเคครับ